ต้องมีป้ายเตือนแบบนี้
ขอโทษค่ะ ลิปซ่อมบำรุงอยู่ค่ะ
อะไรอำผมใช่ไหมเนี่ยป้า
ไม่ได้อำค่ะ ซ่อมบำรุงจริงค่ะ
เอ้าป้าทำไมไม่เอาอะไรมาติดล่ะครับ
ป้าก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาติดจ้า
โอเค เดี๋ยวผมจัดให้ นี่เลยครับ ป้ายประกาศสแตนเลสขนาด A2 สามารถปรับความสูงได้แบบนี้ โดยการคลายตัวล็อกออก และยกขึ้น หากได้ความสูงตามต้องการให้หมุนตัวล็อกกลับเข้าที่เดิม แบบนี้มีฐานถ่วงมั่นคง ไม่ล้มง่าย และมีจุกสุญญากาศด้านใต้แบบนี้ ต้องมีป้ายเตือนแบบนี้
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
เดี๋ยวขอดูเมนูก่อนนะครับ ป้ายสวยดีเนี่ยเข้าบรรยากาศร้านเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ ลูกค้าหลายคนก็ชมว่าสวย เราตั้งใจเลือกเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของร้านค่ะ
เอาลาเต้เย็นแก้วหนึ่งครับ ว่าแต่ป้ายนี้ซื้อที่ไหนครับเนี่ยสวยดีนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมว่าจะเอาไปไว้ที่ร้านผมบ้าง
ซื้อได้ที่นี่ครับ แต่ผมขอขายของก็อีกแป๊บหนึ่งครับ ป้ายตั้งพื้นขนาด 3A สีเงินแบบใหม่แบบสับ แต่แบบนู้นอ่ะ 2A นะจ๊ะ ตัวป้ายสามารถปรับได้แบบนี้ ตัวเสาสามารถปรับขึ้นลงได้ต่ำสุด 105 เซนและสูงสุด 160 เซน ตัวฐานมั่นคงมีจุกสุญญากาศไม่ล้มง่าย มีขนาดความกว้าง 24 เซน ยาว 34 เซน และสูง 105 เซนถึง 160 เซน สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางต่างๆ ได้ตามนี้เลย